ไปเดินเซเว่นมาได้ไอเทมบางอย่างนะคะเซน่าเอามา ทาที่ส่วนของคิ้วค่ะ แล้วตอนแรกเซน่าทดลองโดยที่แบบเซน่ายอมโกนคิ้วนะคะ เพื่อที่จะ รีวิวให้ทุกคนดูว่าเฮ้ย อันเนี้ยมันทำให้คิ้วของเรายาวอะได้จริงๆนะ สังเกตว่าสาวๆหลายๆคน เขาไม่ได้มีคิ้วที่แบบดกดำจนเกินไป แล้วบางคนเขาก็แบบเออเขียนคิ้วไม่เก่งเหมือนกับตัวของเซนต้านะคะ บางคนเป็นคนเมืองเขาหาอัญชันไม่ได้นะคะ ก็แนะนำว่าเดินไปเซเว่นค่ะ แล้วก็หยิบตัวนี้มานะคะ นี่ วิธีใช้ใช้ง่ายมากๆเลยค่ะ เหมือนกับมาสคาร่าเลย กลิ่นคือแบบกลิ่นดีค่ะ หอมกว่ามาสคาร่าด้วย นี่นะคะ คือจากการที่เซนต้าปัด เจ้าตัวนี้นะคะ Magic Butterfly ก่อนที่จะมาอัดคลิปนี่ให้ดูความสวยงามแล้วก็เป็นธรรมชาติของเขา นี่นะคะ กรีดให้ดูเลยค่ะ นี่กรีดให้ดู คือมันดีมากเลยอะบางทีเราทาเป็นมาสคาร่าคิ้วมาสคาร่าคิ้วมันจะแข็งนะคะ มันจะจับแบบนี้ถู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 ไม่ได้ ซึ่งอันนี้มันแบบ natural มาก อ่ะเดี๋ยวจะปัดให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ปัดตอนที่แบบเออมีคิ้วแล้ว นี่จะปัดเป็นแบบว่า ตั้งๆแบบแม่ชมพู่อารยาก็ได้ นี่ดูสิ อ่า มันดำสวยแล้วก็ดำเป็นธรรมชาติ มันไม่ได้ดำแบบว่าคิ้วปลิงอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าคนไหนเป็นมือใหม่สำหรับการแต่งหน้าหรือว่าเขียนคิ้วสตาร์แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะ ไอเทมที่แบบว่าขาดไม่ได้ค่ะ หรือว่าถ้าแบบอุ๊ยไม่อยากให้มันตั้งก็ทำแบบนี้นะคะ ก็เอานี้จับมา ลากเข้ามาค่ะ นี่ก็จะได้แบบคิ้วดกดำแบบนี้แล้ว แล้วก็เรียงตัวสวยเป็นเส้นแล้วก็สวยด้วยนะคะ หยิบง่ายใช้สะดวกพกพาง่ายด้วยนะคะ ราคาก็ไม่แรงเลย ให้มาขนาด สาม กรัม แต่ว่าใช้ได้นานนะคะ มากๆเลยนะ สิบ เต็ม สิบ ให้ที่เท่าไหร่เซนต้าให้ที่ให้ที่ สิบ เพราะว่ารู้สึกว่าชอบมากแล้วก็แบบมันดี มันดีดีดีแบบดีมากนะคะ